สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพิ่งจะมาแกะถุงช้อปปิ้งแล้วก็ลองใส่เสื้อผ้าจากเว็บ Hangles ค่ะ เว็บ Hangles คืออะไรก็คือแหล่งซื้อเสื้อผ้ามือสองที่เขาไม่ใส่แล้ว หรือว่าเรามีเสื้อผ้าที่ไม่ใส่แล้วเนี่ยก็เอามาลงขายที่เว็บนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งเว็บนี้ไม่ได้มีขายแค่เฉพาะเสื้อผ้านะคะเขามีแบบขายหลาย ๆ อย่างเลยอย่างเช่น accessory หมวกกระเป๋ารองเท้านะคะ และของก็จะมีทั้งแบบมีแบรนด์แล้วก็ไม่มีแบรนด์นะคะ ซึ่งราคาไม่แพงเลย การซื้อเสื้อผ้ามือสองก็เป็นการลด fast fashion ได้ค่ะ fast fashion คืออะไร fast fashion ก็คือเสื้อผ้าที่ถูกสั่งผลิตอย่างรวดเร็วเป็นจำนวนมาก แล้วก็ขายในราคาต่ำแล้วก็เป็นกระแสอยู่แป๊บนึงแล้วก็เลิกฮิตค่ะ คนก็ทิ้งแล้วก็อ่ะหนีไปซื้อคอลเลกชันใหม่ แล้วก็เกิดวนลูปอยู่อย่างนี้นะคะ ซึ่งกระบวนการผลิตเสื้อผ้า fast fashion เนี่ยค่อนข้างมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอ่ะอย่างเช่นเสื้อหนึ่งตัวเนี่ย ใช้ปริมาณน้ำค่อนข้างมากในการผลิตนะคะ แล้วก็ในน้ำเนี่ยก็จะมีพวกสารปนเปื้อนต่างๆ แล้วก็ถูกปล่อยสู่แหล่งน้ำนะคะ จริงๆการลด fast fashion ก็มีอีกหลายวิธีค่ะ อย่างเช่น หนึ่ง ใส่เสื้อผ้าซ้ำ สอง หันมาใช้เสื้อผ้ามือสองมากขึ้น คือถ้าเกิดคนเราเนี่ยหันมานิยมเสื้อผ้ามือสองเนี่ยจะช่วยลดวงจรการผลิต fast fashion ได้หลายเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็อย่างที่สามเนี่ยก็คือส่งต่อเสื้อผ้าค่ะ คืออย่างเช่นอ่ะเรามีเสื้อผ้าที่ไม่ใส่แล้วเนี่ยเราเบื่อเราก็ส่งต่อให้คนอื่นใส่ คนอื่นเขาก็อาจจะใส่อีกสักปีสองปีแล้วเขาก็ค่อยส่งต่ออย่างเงี้ย มันก็เหมือนเป็นการแบบหมุนเวียนเสื้อผ้าให้กลายเป็นขยะได้ช้าลงค่ะ เรามาเริ่มแกะถุงช็อปกันเลยดีกว่า ของที่น้ำผึ้งสั่งทั้งหมดมีประมาณหกชิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะบอกด้วยว่าเอ่อแต่ละร้านเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ซื้อร้านไหนบ้างแล้วก็ราคาอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะ ก็มาเริ่มที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เขาจะมีระบุด้วยนะว่าหน้าซองเนี่ยว่าของข้างในคืออะไร อย่างอันนี้คือเดรสแขนกุดผูกเอวลายสก๊อตสีแดงขาว จากร้านคิ้ว underscore คาวาอิช็อปนะคะ ก็ กรีดไปพร้อมๆกันเลย เดรสตัวนี้นะคะเพิ่งซื้อมาในราคา หกสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็ค่าส่งเนี่ยบวกอีก ยี่สิบห้า บาท รวมค่าส่งแล้วเป็น แปดสิบห้า บาทค่ะ อุ้ย น่ารักอยู่นะ คือเพิ่งอาจจะชอบใส่เดรสอะช่วงนี้เพราะว่าเพิ่งขี้เกียจแต่งตัวก็ใส่เดรสตัวเดียวจบ ทรงองค์เอวเขาคือได้หมดเลย อืม น่าจะมีการแบบทำความสะอาดมาบ้าง เท่าที่ดูนะคะก็ อาจจะมีแบบว่า ตำหนิบ้างเล็กน้อยนิดหน่อย คือมันเป็นของมือสองอะก็ เข้าใจเขาหน่อยเนาะ <laughs> มาต่อชิ้นที่สองกันเลยค่ะ ชิ้นที่สองเป็นกระเป๋าสานนะคะ นี่เขามีเขียนบอก กระเป๋าสานเพิ่งได้มาจากร้าน พิมพ์ ชิล่ะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า แต่ว่าได้มาในราคา หนึ่งร้อยเก้า บาทค่ะ บวกค่าส่งอีก ยี่สิบห้า บาทก็เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท นี่นะคะ เป็นกระเป๋าสาน สภาพแบบมือหนึ่งมากอันนี้ราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทค่ะข้างในเขาก็จะเป็น เป็นช่องใหญ่แล้วก็เป็นช่องเล็กอีกหนึ่งแล้วก็เป็นที่แปะแปะอันนี้นะคะนี่ เป็นสีออกขาวๆชมพูชมพูน่ารัก มาต่อที่ชิ้นที่สามค่ะชิ้นที่สามเป็นเชิ้ตเขียวแขนสั้น แวบ อุ้ยสีแบบสีเขียวเป๊ะมาก <laughs> แต่ชอบนะเพราะฉันชอบสีเขียว แต่ว่าอันนี้เหมือนเขาจะมีความเออ นี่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  เขาก็จะมีเป็นแบบคาบคาบอย่างนี้นิดนึงกล้องเห็นไหมเนาะนี่นี่นี่ นี่เขาจะมีคราบนิดนึงแต่เราก็ไม่ซีเรียสฮะเพราะว่าเป็นของมือสองมันก็ต้องมีตำหนิกันบ้างอะไรนิดหน่อยเสื้อสีเขียวห้าสิบค่าส่งยี่สิบห้ารวมเป็นเจ็ดสิบห้าครับผม ที่ชิ้นต่อไปเลยค่ะชิ้นต่อไปเป็นของ Hangles Closet ค่ะเป็นเดรสสีเขียวเขาบอกว่าที่นี่เราคัดสรรเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาให้แล้วรับรองว่าสะอาดปลอดภัยไม่มีตำหนิใครอยากโละตู้เพียงแค่ส่งเสื้อผ้ามาให้เราเราจะจัดการทำความสะอาดถ่ายรูปและโพสต์ขายให้เลยติดต่อได้ที่ ไลน์ at hangles นะคะ อ่ะเรามาแกะดูกันเลยดีกว่าแกะเลยอุ้ย เดรสสีเขียว <laughs> อันนี้อันนี้สีเขียวเข้มกว่าอันเมื่อกี้ราคา หนึ่งร้อยบาทบวกค่าส่งอีกยี่สิบเจ็ดบาทเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทค่ะ เดี๋ยวเช็คดูก่อนมีตำหนิไหมสภาพคือแบบไม่มีตำหนิเลยจริงๆค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ถุงสุดท้ายจากร้าน Curly Knee House ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าแต่ว่านี่อุ้ยนี่เป็นเดรสลายจุดสีแดงน่ารักมากตัวนี้นะคะราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทอุ้ยน่ารักมากเช็คก่อนมีตำหนิไหม อุ้ยอันนี้เหมือนจะไม่มีตำหนิด้วยดีอ่ะน่ารักด้วยแล้วก็ชิ้นที่สองนี้เพิ่งได้จากร้านนี้นะคะก็คือกระเป๋าเป็นกระเป๋าสีเขียวอีกแล้ว แล้วก็เนี่ยเขาจะมีสายให้แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นช่องธรรมดานะคะไม่มีช่องเล็กๆให้ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาททั้งหมดรวมค่าส่งแล้วเป็นสามร้อยเก้าบาทนะคะถือว่าแบบ คือสิ่งที่เพิ่งเลือกแต่ละอย่างคือเพิ่งชอบมากๆเลยอ่ะเรามาสรุปทั้งหมดทั้งมวลกันว่าเพิ่งเสียตังค์ไปเท่าไหร่ เพิ่งช้อปปิ้งไปทั้งหมดหกร้อยสามบาทนะคะได้มาทั้งหมดหกชิ้นถือว่าคุ้มมากๆเลยงั้นเดี๋ยวเราไปลองชุดกันเลยดีกว่าเฮ้ เรามาทำการสมัครเปิดร้านของเรากันต่อเลยดีกว่า เนื่องจากเสื้อผ้าเราเยอะแล้ว แล้วเราก็ต้องการที่จะโละนะคะ เราก็เปิดร้านในเว็บนี้แล้วก็ลงขายได้เลย ก็เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
พอเราลงทะเบียนเสร็จแล้วก็กดปุ่มบวกสีเขียวได้เลย หน้าต่อไปก็จะเป็นการเริ่มสร้างร้าน แล้วเราก็กดยินยอมให้เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่ม Set up your shop ต่อไปก็จะขึ้นหัวข้อ Display Name ก็คือให้ตั้งชื่อร้านของเรา พอเราตั้งชื่อร้านของเราเสร็จ หน้าต่อไปก็จะเป็นให้เราเขียนอธิบายเกี่ยวกับร้านของเรา พอเราเขียนอธิบายร้านเราเสร็จต่อไปก็จะเป็นการใส่ location location อันนี้เราจะใส่แค่จังหวัดหรือประเทศก็ได้ เพื่อให้คนที่เข้ามาซื้อรู้ว่าของมาจากไหน ใส่ location เสร็จก็จะเป็นการถามข้อมูลรายละเอียดของเราก็กรอกให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็ใส่เบอร์แล้วก็รหัสที่เขาส่งมา มาที่หน้าต่อไปก็จะเป็นการเชื่อมต่อกับธนาคารที่เราเอาไว้ใช้รับเงิน เพียงเท่านี้ร้านของเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนการลงสินค้าขายเราสามารถใส่รูปได้ ห้า รูป เขียนชื่อสินค้าแล้วก็คำอธิบายเกี่ยวกับสินค้า กรอก category ไซส์ แบรนด์ต่างๆ เพื่อที่เวลาคนตามหาอะไรเขาจะได้ search เจอเราได้ง่ายขึ้น ส่วนไซส์เนี่ยมันจะระบุได้แค่ว่าไซส์ เอ็กซ์ เอส S M L คือถ้าเกิดใครที่อยากจะใส่รายละเอียดไซส์อก เอว สะโพกอะไรประมาณนี้ แนะนำว่าให้ไปเขียนตรง product description ดีกว่า
ส่วนตรง shipping เนี่ยสามารถเลือกขนส่งได้ แล้วก็เลือกขนส่งที่อยู่ใกล้บ้านเรา แล้วเขาก็จะให้กรอกขนาดของสินค้า กรอกเฉพาะน้ำหนักสินค้าก็ได้ เว็บจะทำการคำนวณค่าส่งให้ด้วย
พอเรากรอกทุกอย่างเสร็จแล้วก็กดโพสต์ลงได้เลย
เสร็จแล้วค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้ผึ้งทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเสื้อผ้ามือสองหรือว่าอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊าย